สวัสดีค่ะ วันนี้เราพากันมาที่พระปฐมเจดีย์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวนครปฐมค่ะ พระปฐมเจดีย์ถือว่าเป็นปูชนียสถานสำคัญของไทยนะคะ ซึ่งตั้งโดดเด่นอยู่ใจกลางเมืองนครปฐมเลย นับเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหาร ซึ่งมีประวัติความเป็นมายาวนานในแผ่นดินสุวรรณภูมิค่ะ และสถานที่แห่งนี้นะคะก็ยังเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระโคตมะพระพุทธเจ้าด้วย ในวันที่เรามานะคะเป็นวันอาทิตย์ค่ะ ก็เลยมีผู้คนเข้ามาเคารพสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่กันมากมายคับคั่งเลย แต่ไม่ต้องกังวลในเรื่องของที่จอดรถนะคะ เพราะที่จอดรถที่นี่เป็นลานกว้าง มีที่จอดค่อนข้างเหลือเฟือค่ะ พระปฐมเจดีย์เดิมเรียกว่าพระธมเจดีย์นะคะ มีฐานะเป็นมหาธาตุหลวงของแผ่นดินสุวรรณภูมิ ในตอนนั้นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ มีพระราชวินิจฉัยว่าพระธมเจดีย์องค์นี้อาจสร้างขึ้นเมื่อคราวพระสมณทูตในพระเจ้าอโศกมหาราชเดินทางมาเผยแผ่ศาสนายังสุวรรณภูมิ เพราะพระเจดีย์เดิมมีลักษณะทรงโอคว่ำแบบเดียวกับพระสถูปสารจี แต่ปรากฏว่ามียอดเป็นแบบปราง ซึ่งพระองค์มีพระราชวินิจฉัยว่าอาจมีเจ้านายพระองค์ใดมาบูรณะไว้ จึงพระราชทานนามใหม่ว่าพระปฐมเจดีย์ ด้วยทรงเชื่อว่านี่คือเจดีย์แห่งแรกของสุวรรณภูมิ และเมื่อเดินบันไดขึ้นมาทางพระวิหารทิศเหนือนะคะ ก็จะได้พบกับพระร่วงโรจนฤทธิ์ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปยืนขนาดใหญ่ปางห้ามญาติ ห้อยพระหัตถ์ซ้ายยกพระหัตถ์ขวาแบตั้งขึ้นเสมอพระอุระ มีความสูง สิบสอง ศอก สี่ นิ้ว ในประวัติของพระร่วงโรจนฤทธิ์นั้น เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระยุพราชา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ได้ทรงเสด็จประพาสหัวเมืองฝ่ายเหนือ และทอดพระเนตรเห็นพระพุทธรูปโบราณเป็นอันมากแต่มีพระพุทธรูปองค์หนึ่งที่เมืองศรีสัชนาลัย มีลักษณะงดงามเป็นที่ต้องพระราชฤทัย แต่ชำรุดมาก คงเหลือแต่พระเศียร พระหัตถ์ข้างหนึ่ง และพระบาท ก็เลยสันนิษฐานได้แน่ชัดว่าเป็นพระพุทธรูปยืนห้ามญาติ จึงโปรดเกล้าให้อัญเชิญลงมากรุงเทพ แล้วให้ช่างปั้นกรมศิลปากรสถาปนาขึ้นให้บริบูรณ์เต็มองค์ เมื่อทำหุ่นเสร็จพร้อมที่จะเททองได้แล้ว จึงโปรดเกล้าให้จัดการพระราชพิธีสถาปนาพระพุทธรูป ณ วันที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ที่วัดพระเชตุพน จากนั้นจึงทรงอัญเชิญมาประดิษฐานยังพระวิหารพระปฐมเจดีย์แห่งนี้ โดยออกจากกรุงเทพมหานครเมื่อเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เจ้าพนักงานจัดตกแต่งประกอบตั้งต่อมาจนแล้วเสร็จบริบูรณ์ ณ วันที่ สอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยห้าสิบแปด กระทั่งต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้สถาปนาพระนามว่าพระร่วงโรจนฤทธิ์ศรีอินทราทิตธรรมโมภาสมหาวชิราวุธราชปูชนียบพิตร ในทุกๆวันนะคะก็จะมีคนมากราบขอพรจากพระร่วงโรจนฤทธิ์กันมากมายเลยนะคะ ในเรื่องของการขอพรก็สามารถที่จะขอได้ทุกเรื่องเลย ท่านมีทั้งพุทธคุณ มีมหาอำนาจ มีโชคลาภ เมตตามหานิยม และช่วยในเรื่องของการแคล้วคลาดคงกระพันให้ปราศจากอันตรายค่ะ และเมื่อพรสำเร็จแล้วนะคะ สิ่งที่คนนิยมนำกลับมาแก้บนก็คือไข่ต้มย้อมสีแดง ถ้าไม่สะดวกเป็นไข่ต้มย้อมสีแดงนะคะ ก็เป็นไข่ต้มธรรมดาเลยก็ได้ค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งที่ท่านโปรดปรานมากๆเลยก็คือปลาร้าค่ะ บางท่านอาจจะถวายเป็นส้มตำปลาร้านะคะ หรืออาจจะเป็นปลาร้าสับปลาร้าสุกได้หมดเลยค่ะ หลังจากกราบพระร่วงโรจนฤทธิ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปยังจุดต่างๆ ซึ่งที่องค์พระปฐมเจดีย์แห่งนี้นะคะ ยังมีจุดสำคัญที่น่าบูชาสักการะอีกมากมายเลยค่ะ
ไม่ไหว้ไปแล้วไงปกติคนฝั่งนู้น
ในส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นการถวายระฆังเงินระฆังทองค่ะ เชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าใครที่ได้ถวายนะคะ ก็จะทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังเกรียงไกรนะคะ แล้วก็พูดจาอะไรก็เป็นที่น่าเคารพน่าเชื่อถือ โดยเฉพาะคนที่จะต้องทำการค้าขายทำเรื่องเจรจานะคะ ก็จะดีมากเลย และที่เห็นอยู่นี่นะคะก็คือพระพุทธรูปสำคัญสำคัญซึ่งถูกสร้างในสมัยรัชกาลที่เก้าค่ะ ได้โปรดให้มีการสร้างพระพุทธรูป แปดสิบ องค์ รอบพระระเบียงคด รอบองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ และใน แปดสิบ องค์นั้นจะมีพระพุทธรูป หกสิบหก องค์ ซึ่งเป็นปางที่สร้างขึ้นตามเหตุการณ์สำคัญสำคัญตอนต่างๆในพุทธประวัติค่ะ วันจันทร์วันจันทร์
เดินมาได้ไม่กี่อึดใจนะคะ ก็จะมีป้ายบอกทางให้ไปสักการะบูชาศาลเจ้าพ่อปราสาททองนะคะ ทางลงไปก็จะเป็นนอกพระระเบียงคดค่ะ ลงไปจะมีลักษณะคล้ายๆถ้ำนะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูกันค่ะ
เข้านี้ก่อน
เดินลงมาได้นิดเดียวนะคะ ก็จะเจอกับศาลเจ้าพ่อปราสาททอง ตั้งอยู่คู่กับศาลเจ้าพ่อเสือเลยค่ะ เดินหันหลังออกมานิดเดียวนะคะ ก็จะได้เจอกับพระแม่อุมามหาเทวีนะคะ จะอยู่ใกล้ๆติดๆกันเลยค่ะ สามารถเดินมากราบไหว้ขอพรกันได้ถึงสามจุดเลยทีเดียว
ข้างใน
ตอนนี้นะคะเราก็เดินกันมาจนถึงพระวิหารหลวงซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของพระปฐมเจดีย์ พระวิหารหลวงแห่งนี้นะคะสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่ เป็นอาคารชั้นเดียวนะคะ ภายในพระวิหารจะมีภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังในสมัยรัชกาลที่ หก เขียนโดยพระยาอนุศาสตร์จิตรกรหรือว่าจันจิตรกรค่ะ และที่ด้านหน้านะคะก็จะประดิษฐานด้วยพระพุทธมหาวชิรมารวิชัย เป็นพระพุทธรูปที่ในหลวงรัชกาลที่ สิบ ได้ทรงเททองหล่อพระพุทธรูปองค์นี้ไว้เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เมื่อครั้งยังทรงผนวชเป็นพระภิกษุค่ะ
ชันนะ
เดินต่อกันมาทางวิหารทิศตะวันออก จุดนี้สำคัญมากนะคะ ไม่ควรพลาดที่จะมาสักการะ เพราะถือว่าเป็นหน้าวัดมีพระอุโบสถตั้งอยู่ มีพระพุทธรูปเก่าแก่อายุนับพันปีอย่างหลวงพ่อประทานพร เป็นพระประธานในอุโบสถแห่งนี้ด้วยค่ะ หลวงพ่อประทานพรเป็นพระพุทธรูปในศิลปะทวารวดี ทำด้วยศิลาขาว แต่ว่าชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อประทานพร เนื่องจากว่าท่าของการยกพระหัตถ์ขวาขึ้นเสมออก หมายถึงปางที่พระพุทธเจ้าประทานพรให้กับพระอานนท์ นั่นจึงเป็นที่มาของการเรียกพระพุทธรูปศิลาขาวว่าหลวงพ่อประทานพรค่ะ
พุทธรูปมีหลายปาง
ดูสิสามี
เดินต่อกันมานะคะ ก็จะมีจุดที่ให้เข้าไปกราบเจ้าแม่กวนอิม พระสังกัจจาย ท่านท้าวมหาพรหมนะคะ แล้วก็หลวงปู่โตพรหมรังสี แต่ว่าน่าเสียดายที่วันที่เราไปนะคะ ไม่ได้เปิดให้เข้าชมนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่มีโอกาสมาก็สามารถที่จะลองเข้ามาดูได้เผื่อว่าในวันนั้นจะโชคดีได้เข้าไปกราบสักการะกันนะคะ
อ๋อนี่หัว มีสองกดไหม
ไม่รู้ มองไม่เห็น จริงเหรอ
และจุดตรงนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์นะคะ ซึ่งพลาดกันไม่ได้เลยก็คือเราจะต้องมากราบบูชาพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าที่ตรงหน้าองค์พระนี้เลยค่ะ และที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี้นะคะ ก็คือวิหารปัญจวัคคีย์หรือว่าวิหารทิศใต้ขององค์พระปฐมเจดีย์ ถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถเข้าไปเก็บภาพมาฝากกันได้นะคะ แต่แนะนำว่าใครที่มาที่องค์พระปฐมเจดีย์ไม่ควรพลาดที่จะมายังวิหารนี้เพื่อได้รับชมภาพจิตรกรรมฝาผนังด้วยตาตัวเอง บอกเลยค่ะว่าสวยมากคุ้มค่าจริงๆค่ะ
ฮะ
และตอนนี้นะคะเราก็เดินกันมาจนถึงวิหารฝั่งทางทิศตะวันตก ซึ่งเป็นวิหารที่มีพระพุทธรูปปูนปั้น ปางไสยาสน์องค์ใหญ่ ยาว สิบเจ็ด เมตร เป็นพระประธานอยู่ในพระวิหารนะคะ ซึ่งพระนอนองค์นี้ได้ถูกอัญเชิญมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งชาวจังหวัดนครปฐมเชื่อว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก ถึงกับมีการพูดกันเลยว่าถ้าอยากสบายให้มากราบที่พระนอนองค์นี้ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นจุดต่างๆที่สำคัญสำคัญภายรอบองค์พระปฐมเจดีย์ที่ช่องมาเกิดอานันท์ของเราได้นำมาฝากกันนะคะ และถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากรบกวนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราช่องมาเกิดอานันท์ด้วยนะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย และถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะให้เราพาไปเที่ยวกันที่ไหน ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกกล่าวกันมาได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ